เปื้อนอ่ะ ยังไม่ได้ล้างครับเพราะว่ามันเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ Colorado X Cab นะครับก็คือเป็น cab เปิดได้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็เลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเอง เป็นรถที่ต้องบอกว่าค่อนข้างพร้อมนะครับโดยเฉพาะสภาพแล้วก็ของแต่งมีมาให้แล้วค่อนข้างครบยางก็ยังดอกเต็มๆเลย นี้ก็ มาในวันหยุดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เพิ่งจะหลังสงกรานต์ใหม่ๆนี่เองนะครับพอดีมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถยนต์ Chevrolet Colorado นะครับคันนี้ เป็นรถที่ต้องบอกว่าค่อนข้างพร้อมนะครับโดยเฉพาะสภาพแล้วก็ของแต่งมีมาให้แล้วค่อนข้างครบนะครับใครที่กำลังหาอยู่หรือกำลัง สนใจอยู่นะครับลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับรถนะครับคันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับเป็น Colorado X Cab นะครับเป็นรุ่น แอล ที นะครับ แอล ที แอล เอส ต่างอย่างไรนะครับ แอล ที นี่เลยนะครับ มีกระจก ไฟเลี้ยวจะมีกระจกนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับมันก็จะเป็นคนละอย่างกับตัว แอล เอส นะครับแล้วก็มี ออปชันอีกหลายอย่างนะครับที่มันแตกต่างกันสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ Colorado X Cab นะครับก็คือเป็น cab เปิดได้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด รถเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเอง และที่ว้าวๆเลยก็คือรถมันเพิ่งเข้าเมื่อเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ได้ล้อแต่งนะครับแบบลายนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของท่านเดิมใส่มาให้แล้วนะครับก็ส่งต่อแบบนี้เลยนะครับ ยางก็ยังดอกเต็มๆเลย นะครับใช้ได้ยาวๆนี่ปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยรถรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับภาษีก็มกรา หกหก ที่ต้องขออนุญาตรีวิวให้ก่อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันเลยนะครับว่ารถมันสภาพก่อนมาเนี่ยเปื้อนเลยเห็นไหม เห็นรอยเปื้อนไหมตากล้องเห็นปะ เนี่ยรอยเปื้อนเนี่ย ยังไม่ได้ล้างครับเพราะว่ามันเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหารถยนต์โคโรโดเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งนะครับ ฝากเอาไว้นะครับก็เป็นรถยนต์สีขาวนะครับปีรถปี สองพันสิบเจ็ด อุปกรณ์ต่างๆ book service ต่างๆมีให้ค่อนข้างครบเป็นรถมือเดียวนะครับสเปค standard เดิมทีจะมีกันชนท้าย นะครับแต่ด้วยความเป็นรถวัยรุ่นนะครับก็ทำการถอดออกนะครับเพื่อให้มันซิ่ง เปิดฝาท้ายหน่อยนะครับเวลาที่เราดูรถกระบะกันบางทีลูกค้าบางท่านอยู่ไกลนะครับไม่ได้มาดูด้วยตัวเอง แล้วไม่สะดวกเดินทางนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวให้นะครับโอเค รถมันใส่ liner มาให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ผุหรือไม่ผุมีสนิมไหมแล้วก็ยกขอบตัวนี้ดู ปึ๊บ นี่เราให้ดูนะครับเห็นไหมตากล้องเห็นไหมขอบพวกนี้เห็นไหมครับยังเป็นเนื้อ standard นะครับเพราะรถมันปีใหม่นะครับไม่มี ไม่มีรอยผุไม่เปื้อนเลยด้วยซ้ำนะครับข้างในนะครับ อ่ะ ฝาท้ายนะครับขอบกระบะต่างๆนะครับก็เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยๆฝาท้ายเดิมเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับต้องบอกว่า ใครนะครับที่กำลัง หารถสวยอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง เล่นได้เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านนี้กันบ้างรถนั่นโดยรวมนะครับต้องบอกเลยสวยนะครับสีนี้บอกสีเต็มเลยเรียบร้อยนะครับกันชนหน้าต่างๆนี่มาดูนี่ บางคันถอดกันชนหน้ามาบางทีกิ๊บมันอ้ากันชนเนี่ยอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเห็นไหม ซ้ายขวา เห็นไหมครับ สันของแก้มและกันชนรับกันได้อย่างสนิทเลยนะครับเพราะมันไม่เคยแกะ มาดูภายในกันว้าวๆหน่อยไอ้สามหมื่นสามนะครับตามกิโลเมตร นะครับที่ปรากฏอยู่นะครับเห็นไหม แล้วเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นก็คือมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับหัวเกียร์เนี่ย แอล ที เป็นแบบนี้ แอล เอช ไม่ใช่แบบนี้แล้วก็พวกวิทยุก็จะไม่เหมือนกันอันรุ่นนี้แคปมันเปิดได้แล้วก็เปิดเลย นี่ ให้ดูสภาพนะครับของรถไมล์สามหมื่นกิโลมันปีนรถมันไมล์น้อยอยู่แล้วนะครับแต่บางคันนะต้องบอกเลยนะครับ บางทีเบาะนี่เละเทะมาหมดแล้วนะครับเปื้อนนะครับแต่ให้ดูสภาพคันนี้เลย เบาะต้องเรียกว่าสวยเลยด้วยเห็นไหมสะอาดด้วยสะอาดเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับจะมีขี้ฝุ่นบ้างนะครับตามสภาพการใช้งาน แต่ด้วยความรักความสะอาดต่างๆของรถการดูแลรถมาต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับรถมันถึงได้สภาพแบบนี้นะครับใครที่หาอยู่นะครับ เล่นได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับมีล้อให้แล้วนะครับโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการสปานะครับภายในขัดสีเคลือบแก้วแล้วก็พ่นกันสนิมให้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพ่นกันสนิมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าช่วงล่างคัสซีต่างๆมันเป็นอย่างไรนะครับข้างล่าง นกกระเหว่ามาแล้ว อ่ะดูนะครับสภาพของเครื่องยนต์ ห้องเครื่องนะครับก็ สภาพแบบนี้สติกเกอร์คานนะครับอยู่ครบนะครับนี่กำลังจะงอแล้ว โทนน้ำยามั่งล้างมั่งอะไรต่ออะไรบ้างก็อาจจะเป็นตามสภาพของการใช้งานนะครับแต่เป็นสติกเกอร์เดิมที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับคานหน้าต่างๆเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับเบ้าหลังไฟต่างๆอยู่ครบ นะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้าง เห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับซีลตะเข็บต่างๆนะครับ ขาฝากระโปรงนี่ก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับให้ดูต่างๆน็อตขาครับโครงแขนต่างๆอยู่สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์สักนิดนึง รถมันไมล์น้อยอ่ะดึงมาก็เท่านั้นแหละนะครับอ่าโอเคแต่ก็ดึงสักหน่อยนึงนะครับเผื่อลูกค้าบางท่านอยู่ไกล นะครับไม่มีควันสวนขึ้นมานะครับเพราะไมล์มันน้อยรถมันยังใหม่อยู่เลย เดี๋ยวผมพา ไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างคัสซีต่างๆข้างล่างเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาไปชมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการพ่นกันสนิมให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ทีมงานยกรถขึ้นให้ลูกค้าดูนะครับว่า ก่อนพ่นกันสนิมเนี่ย พื้นผิวของรถคันที่ลูกค้ากำลังจะเลือกซื้อหรือสนใจแค่นี้ว่ามันเป็นยังไงทำไมเราถึงพ่นมันเป็นสนิมอยู่แล้วเปล่าเราถึงพ่นกบไหมไม่ใช่นะครับเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันนะครับอ่ะทีมงานเราขึ้นเลยครับ มิติใหม่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นรถกระบะส่วนใหญ่นะครับเราก็จะพยายามถ่ายนะครับเก็บให้ลูกค้าดู นี่ดูนี่รถเนี่ยให้ดูเลยนะครับว่ามันเพิ่งเข้ามันเปื้อนอยู่เลย นะเดี๋ยวขัดสีพวกนี้ให้นะครับแต่ให้ดูสภาพก่อนนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมก่อนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคัสซี เลขคัสซีรถนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการบล็อกด้วยเอ่อเทปลอกลายนะ ครับปิดไว้แล้วก็ทำการพ่นนะครับแต่ก่อนพ่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวทีมงานก็ทำการคลีนทำความสะอาดช่วงล่าง เพื่อถ่ายให้เห็นเลยนะครับว่าช่วงล่างคัสซีเนี่ยเดิมๆรถมาสภาพสวยอยู่นะครับช่วงล่างต้องบอกเลยว่าสวยนะครับแล้วก็ ต่างๆเกียร์อะไรต่างๆนะต้องบอกปกติเราเราก็ไม่ค่อยได้ยกนะครับแต่อันนี้ถ้าเราจะพ่นกันสนิมเราก็เลยจะต้องถ่ายให้ลูกค้าชมก่อนนะครับ เกียร์เดี๋ยวพากล้องเก็บสภาพครับของคัสซีเนี่ยว่าโอเคผิวของเขาเนี่ยเรียบร้อยนะครับผ่านการใช้งานมาแบบปกตินะครับไม่มีชนไม่มียับไม่มีผุนะครับอ่ะมาดูด้านนี้มั่ง ชัดแบบนี้โอเค เห็นไหมครับสภาพของเกียร์อ่างเกียร์นะครับต่างๆก็แห้งๆเลยนะครับ ปีกนกต่างๆอันนี้เป็นรอยคราบเปื้อนเนี่ยปกติเป็นกันทุกคันของรถใช้งานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราล้างนะครับเราทำการพ่นกันสนิมให้นะครับให้ดูสภาพก่อนนะครับ ก่อนทำนะ ก็แห้งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพ่นให้แบบเต็มพื้นตรงนี้เราจะพ่นให้ด้วย นะครับแต่ให้ถ่ายดูก่อนนะครับให้ดูเลยช่วงล่างต่างๆนะครับแล้วคันนี้ไมล์น้อยด้วย ไมล์มันแค่ สามหมื่นสามพัน เองนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับรถคันนี้นะเดี๋ยวมาดูนี้ ลูกค้าจัดส่งมาให้แล้วนะครับก็คือยางอะไหล่เนี่ยมีนะครับไม่ใช่ไม่มีทีมงานก็จะเอาขึ้นให้นะครับ ใส่กล่องโหลดมาให้แล้ว นะครับโหลดลงมาให้นะครับท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าท่านใดที่แบบว่าไม่ชอบเสียงดังนะครับอันนี้ไม่ดังแน่นอนนะครับท่อ standard มีชุดโหลดนะครับให้แล้วข้างหน้าก็มีการปรับลดความสูงลงมาแล้วนะข้างหลังก็รองก้อนแหนบขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็แห้งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพ่นกันสนิมให้ แล้วก็นอกจากพ่นกันสนิมแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการให้ทีมงานทำการขัดสีนะครับแล้วก็เคลือบแก้วให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับก็จบๆหน้าตรงนี้เลยให้มันจบที่ตรงนี้ไปเลยนะครับพ่นกันสนิม ต่างๆให้นะครับสำหรับนะครับช่วงล่างนะครับก็เป็นอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพาท่านผู้ชมไปชมนะครับผมก็รถนะครับสภาพวันนี้มันยังไม่เรียบร้อยหมายความว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีเลยเพราะเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองแต่ให้ดูโดยรวมของเนื้อของรถ เวลาที่มันเข้ามาเราคัดรถมาสภาพแบบนี้เวลาที่ท่านเอาไปใช้ต่อเนี่ยมันก็จะดูแลค่อนข้างง่ายนะครับแล้วอีกอย่างก็คือ รู้สึกว่าคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องจากคอกพิทมานะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่กลัวไม่มีศูนย์บริการอยู่แล้วนะครับกำลังจะบอกว่าผมกำลังจะสื่อว่า คอกพิทก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ได้ดูแลรถยนต์ให้ท่านได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านสะดวกนะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์ก็ดูแลได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน ในรถคลิปถัดไปนะครับที่รอให้รีวิวอยู่หลายคันเลยนะครับในช่วงนี้นะก็ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนมากด้วยนะครับก็ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ